วันนี้เราจะมาแกงส้มมะละกอกับไก่ เครื่องแกงค่ะ ใส่เกลือค่ะ
ค่ะ
ตำค่ะตำเครื่องแกงละเอียดใส่กะปิค่ะ น้ำแกงเดือดใส่ส้มขามเปียกค่ะ ตักส้มมาแยะกับเครื่องแกงค่ะ ไล่เครื่องแกงค่ะ
เล็กเออ
เป็นก้อนอยู่เลยค่ะ ใส่ไก่ค่ะ น้ำแกงเดือด ใส่ผักค่ะ
เอากับผลไม้อ่ะ
ผลไม้ค่ะ
สวยเบอร์
พอเดือดไก่สุก ใส่บักนาวค่ะ ใส่น้ำตาลน้อยๆค่ะ ถ้าใครกินผงชูรสใส่ผงชูรสได้ค่ะ สุกแล้วปิดแก๊สชิมค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อย